สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการลบจำนวนสองจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกจำนวนสองจำนวนไปใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนสองจำนวนนะคะ หรือการลบจำนวนที่มีหลายหลักสองจำนวนเนี่ยให้นักเรียนนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน ให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะ โดยเริ่มลบจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือจนครบนะคะนักเรียน อ่ะ อย่างข้อนี้ก็ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย ตั้งไปเรื่อยๆให้ครบนะคะ อ่ะ ข้อนี้จงหาผลลบของ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบสองแสนสองหมื่นห้าพันสามสิบเอ็ด อ่ะ เราตั้งแล้วเนาะ ตัวตั้งแล้วก็ตัวลบนะคะ ห้าลบออกหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่งเนาะ เก้าลบห้าเหลือสี่ สี่ลบสองเหลือสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง อ่ะ สอง ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเลย ดังนั้นข้อนี้ตอบสองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะนักเรียน ข้อนี้ไม่มีการยืมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบไม่มีการยืมอีกหนึ่งข้อนะคะนักเรียน จงหาผลลบของ ห้าล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลบ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบ อ่ะ นำตัวตั้งมาตั้งก่อนเลย แล้วก็ลบด้วยตามด้วยตัวลบ ตั้งหน่วยให้ตรงกัน อ่ะ ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ ไปจนถึงหลักล้านตรงกับหลักล้านเลยนะคะ ข้อนี้ตั้งพอดีกันเลย มาเริ่มลบได้เลย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ไม่มีการยืมเลยเนาะ สี่ลบศูนย์ เหลือสี่ ห้าลบหนึ่ง เหลือสี่ ห้าลบสาม เหลือสอง เจ็ดลบหก เหลือหนึ่ง แปดลบห้า เหลือสาม สี่ลบหนึ่ง เหลือสาม ห้าลบสอง เหลือสาม นำคำตอบมาเขียนเป็นเลขไทยแล้วก็ใส่ลูกน้ำให้ถูกต้องนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่ นับจากข้างหลังนะคะ หน่วยสิบ ร้อย ใส่ พัน หมื่น แสน ใส่ อ่ะ ก็จะได้ สามล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลย อ่ะ ข้อนี้เนาะ มีการยืมหรือมีการกระจายนั่นเองนะคะ ส่วนมากเราจะใช้คำว่าการยืมเนาะ สองล้าน อ่ะ ข้อนี้นะคะ ตัวตั้งเป็น สองล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม ลบ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ นำตัวตั้งมาเขียนก่อนเลย แล้วก็ลบด้วยตัวลบ ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ อ่ะ ก็จะมีตัวตั้งมีหลักล้าน แต่ว่าตัวลบไม่มีหลักล้านเนาะ ก็ปล่อยเว้นว่างไว้ได้เลยค่ะนักเรียน มาเริ่มลบกันเลยนะคะ สามลบศูนย์ได้สามเหลือสาม สามลบหนึ่งเหลือสอง ห้าลบหก ห้าลบหกไม่ได้เนอะนักเรียน มีเงินอยู่ห้าบาทจะไปซื้อขนมหกบาทเงี้ย เงินไม่พอถูกไหมคะ ต้องมีการยืมถูกไหมคะ ก็มายืมที่หลักพัน หลักพันเนี่ย จากหนึ่งอ่า จากหนึ่งเหลือศูนย์ก่อน เอาไปทีทีละสเต็ปเลยเนาะ จากหนึ่งก็จะเหลือศูนย์ จากเดิมหลักร้อยเป็นห้า ยืมมาหนึ่งแล้วก็เป็นสิบห้า สิบห้าลบหก เหลือเก้า ใส่เก้าเลยนะคะ ต่อมาศูนย์ ศูนย์เนี่ยลบเจ็ดไม่ได้ มายืมที่สองนะคะนักเรียน สองจาก สองยืมออกไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งเนาะ แล้วก็อันเนี้ยยืมมาก็จะกลายเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสาม หนึ่งลบแปดไม่ได้ยืมต่อเลยนะคะ นักเรียนยืมหลักถัดไปเลย จากหกเหลือห้า หนึ่งก็จะได้เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง สอง ไม่มีตัวลบนะคะ ดึงลงมาได้เลย หรือสองลบศูนย์เนี่ยเหลือสองดังนั้นเวลานับก็อ่ะหน่วยสิบร้อยหรือหนึ่ง สอง สามใส่ลูกน้ำ หนึ่ง สอง สามใส่ลูกน้ำ ก็จะได้เป็นสองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสามนะคะ ข้อนี้มีการกระจายหรือมีการยืมนั่นเองนะคะนักเรียน อ่า มาดูตัวอย่างข้อนี้เนาะ ตัวตั้งเป็นสามล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าลบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นักเรียนนำตัวตั้งมาเขียนก่อนได้เลยค่ะ อ่ะนำตัวตั้งเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนนำตัวลบมาเขียนต่อโดยการตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิม ก็คือหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงกับหลักสิบไล่ไปให้ครบเลยนะคะ ข้อนี้ตั้งตั้งเสมอกันหรือพอดีกันเลยก็คือตัวตั้งมากสุดที่หลักล้าน ตัวลบก็มากสุดที่หลักล้านเหมือนกัน อ่ะเริ่มลบจากทางฝั่งขวามือไปทางฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้มีการยืมหรือว่ามีการกระจายเหมือนเดิมนะคะห้าลบเก้าไม่ได้ ยืมนะคะ ยืมเก้า เก้าเหลือแปดจากห้าก็ได้เป็นสิบห้า สิบห้าลบเก้าเหลือหก แล้วก็แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง สี่ลบห้าไม่ได้ ยืม ยืมที่หลักถัดไปจากหนึ่งเหลือศูนย์ก่อนจากสี่ก็จะได้เป็นสิบสี่ สิบสี่ลบห้า สิบสี่ลบห้าเหลือเก้า ศูนย์ลบสามไม่ได้ยืมที่หลักถัดไปจากหกเหลือห้า จากศูนย์ก็จะได้เป็นสิบ สิบลบสามเหลือเจ็ด ห้าลบห้าเหลือศูนย์ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามลบสองเหลือหนึ่ง อ่ะนับหน่วยใส่ลูกน้ำนะคะ หนึ่ง สอง สาม หน่วยสิบร้อยใส่ลูกน้ำ พันหมื่นแสนใส่ลูกน้ำที่ด้านหน้า ดังนั้นก็จะได้เป็น หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก โอเคนะคะนักเรียน เดี๋ยวอ่ะดูตัวอย่างอีกสัก อีกสักข้อหนึ่งนะคะ เป็นข้อ เป็นข้อสิบกับสิบสามแล้วกันเนาะ อ่ะหกลบเจ็ดไม่ได้เนาะนักเรียนไม่ได้ก็ยืม มายืมที่ข้างหน้า ศูนย์ ศูนย์เนี่ยไม่มีให้ยืมก็มายืมที่หลักถัดไปก่อนนำศูนย์มายืมก่อนจากสองเหลือหนึ่ง ศูนย์ ยืมมาแล้วจากศูนย์ก็จะกลายเป็นสิบ สิบหก เอ่อ หกเนี่ยมายืมสิบต่อจากสิบก็จะเหลือเก้าแล้วก็หกก็จะกลายเป็นสิบหก สิบหกลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะเหลือเก้า อ่ะ เก้าลบหนึ่ง เก้าลบหนึ่งเหลือแปด ถูกไหม อ่ะ ต่อมาหนึ่งลบสอง หนึ่งลบสองไม่ได้เนาะ ยืมก่อน ยืมก่อน ยืมจาก ยืมที่แปด จากแปดจะเหลือเจ็ด จากหนึ่งก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสองเหลือเก้า เจ็ดลบเก้าไม่ได้ ยืมต่อ ยืมที่สอง สองยืมออกไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่ง จากเจ็ดก็จะกลายเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะ เหลือแปดเนาะ หนึ่งลบสี่ไม่ได้ยืม เก้าเหลือแปด หนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสี่เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ด แปดลบสามเหลือห้า สี่ ลบศูนย์หรือว่ามันไม่มีตัวลบดังนั้นดึงสี่ลงมาได้เลย อ่ะนับต่อแล้วก็ใส่ดังนั้นข้อนี้จะตอบ สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะนักเรียน อ่ะมาดูที่ข้อนี้บ้าง ข้อสิบสาม เจ็ดสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบกับ สิบแปดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มาไล่ลบ ที่ฝั่งขวามือเหมือนเดิม แปดลบห้าลบได้เนาะ อ่ะ แปดลบห้าเหลือ สาม สองลบสามไม่ได้ ยืมที่หนึ่งจากหนึ่งเหลือศูนย์จากสองเป็นสิบสอง สิบสองลบสาม เหลือเก้า ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ยืมต่อนะคะ ศูนย์ไม่มีให้ยืม ศูนย์มายืมห้าก่อน จากห้าจะเหลือสี่ จากศูนย์จะเป็นสิบ เป็นสิบนะ แล้วก็มายืมต่อก็จะเหลือเก้า อ่ะ อันนี้เป็นสิบ สิบลบหนึ่งเหลือเก้า เก้าลบสองเหลือเจ็ด สี่ลบเก้าไม่ได้ ยืมหนึ่ง หนึ่งเหลือศูนย์ สี่ก็จะกลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเก้า สิบสี่ลบเก้าเหลือห้า ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ ยืมที่สองต่อนะคะ สองเหลือหนึ่ง จากศูนย์ที่ไปยืมเข้ามาก็จะกลายเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสาม หนึ่งลบแปดไม่ได้ ยืมเจ็ดเหลือหก ยืมเจ็ด เจ็ดเหลือหก จากหนึ่งตัวนี้เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปด สาม หกลบหนึ่ง ห้า อ่ะ ดังนั้นข้อนี้จะตอบ ห้าสิบสามล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อ่า หลังจากที่นักเรียนเรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะมีวิดีโอ คลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิปนะคะ ให้นักเรียนศึกษาต่อได้เลย จากนั้นจะมีแบบฝึกหัดอีกสองข้อนะคะ นักเรียนแบบฝึกหัด ใบงานเป็นใบงานนะคะ นักเรียนขอโทษที เป็นใบงานอีกสองข้อ ใบงานอันนี้ถ้านักเรียนสะดวกปริ้นออกมา ก็ให้นักเรียนปริ้นออกมาทำถ่ายรูปส่ง แต่ถ้านักเรียนไม่สะดวกปริ้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษ เขียนใส่สมุดอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลย เขียนแล้วก็คำนวณออกมาให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเรื่องถัดไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ